สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนความรู้นะคะเกี่ยวกับหน้าไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่กันนะคะ ซึ่งเริ่มด้วยใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่ The Fool ค่ะ The Fool นะคะเป็นหมายเลขศูนย์นะคะ The Fool นี้นะคะมีความหมายว่าเป็นหนุ่มวัยรุ่นนะคะที่ชอบเที่ยวนะคะ แม่หมออ้อยก็ได้ให้ความหมายว่า ผู้ชายหลั่นล้านะคะคือชอบเที่ยวรักสระอิสระเสรีนะคะชีวิตมีการเดินทางนะคะผจญภัยพบสิ่งใหม่ๆนะคะ ค่ะ หากขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ ก็ให้แบบว่านึกถึงวัยรุ่นนะคะที่ชอบเที่ยวเดินทางนะคะชีวิตอิสระ และก็ชอบการผจญภัยนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้นะคะแล้วหากเพื่อนๆนะคะมีอะไรอยากจะคอมเมนต์นะคะก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ค่ะขอบคุณค่ะ